No, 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 no. No, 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 no. ขออภัยนะ เพิ่งครั้งแรกที่ห้อง YouTube อะนะ มันก็เลยตุกขุกตะขักหน่อย แป๊บหนึ่ง สวัสดีเพื่อนพ้องมา No, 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 no. Yo, what's up, man? เริ่มต้นเริ่มต้น เอาใหม่เอาใหม่ Come on, man, come on, come on. No, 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 no. จะมีใครใครสงสัยในตัวเรา ซึมซึมเศร้าเศร้าเงียบเหงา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 มันก็เราเอง ความรู้ฉันน้อยฉันเรียนมาน้อย เรียนไม่ค่อยเก่ง มีเพียงบทบานเลงร้องเพลงเล่าเรื่อง ราว บ้านของฉันนั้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 นไกล แสนไกล จะพาอยู่ไป อยู่จะไปไหม วันที่อยู่เวิงว่างนั่งรถไฟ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 ฟรีฟรี ไม่เสียตังค์ I จะพาอยู่นั่ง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 รถไฟฟรี ความรู้ฉันน้อยฉันเรียนมาน้อยเรียนไม่ค่อยเก่ง มีเพียงบทบาทเรงร้องเพลงแบบอินดี้ ความรู้ฉันน้อยฉันเรียนมาน้อยจบแค่ชั้นสี่ มีเพียงดนตรี ยังขาดนารีชีวิตนี่มันติดโจร สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงๆป้าๆน้าๆอาๆที่เข้ามาดูลุงทองก้อน ช่องนี้เป็นช่อง YouTube ของลุงทองก้อน นิทานทะลึ่งพันเรื่องนะ ใครที่ชอบฟัง นิทานของลุงทองก้อน ก็เข้ามากดติดตามกันเยอะๆกดสับตะไคร้ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รู้เป็นคนแรก เวลาลุงลงคลิปนิทานใหม่ๆ นะจ๊ะ อยากให้ทุกท่านได้มีรอยยิ้ม อยากได้ยินเสียงหัวเราะ ของคนไทย หรือคนต่างชาติที่ฟังภาษาไทยออก ขอฝากช่องลุงทองก้อนด้วยนะครับ หาไม่ยาก ในช่อง YouTube พิมพ์คำว่าลุงทองก้อนมันก็ขึ้นแล้วครับ ลุงทองก้อน นะครับ
สูตรใหม่เนสกาแฟซองม่วงหวาน
พิมพ์คำว่าลุงทองก้อนเนี่ยมันก็ขึ้น แล้วก็ ติดตามลุงด้วยแอดลุงด้วย นะกดกระดิ่งกดสับตะไคร้ด้วยนะครับผมรู้ว่าเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมไลฟ์สดได้วันนี้ ถึงจะไม่มีคนเข้ามาดูตอนนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะท่านยังไม่รู้ นะครับว่ามีการไลฟ์สด ในช่องของลุงทองก้อน ในวันนี้ ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้และดูย้อนหลัง คลิปนี้ อยากให้ท่านเข้ามายิ้มแล้วก็หัวเราะไปด้วยกัน กับนิทานทะลึ่งพันเรื่อง ลุงทองก้อน ขำขันพันเรื่องลุงทองก้อน สนับสนุนโดยน้ำดื่มไอ้ขุนช้าง กล้วยฉาบไอ้ขุนช้าง สั่งได้ที่นี่รุงจำหน่ายเองนะจ๊ะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ จุกรู อย่าลืมความรักษาความเป็นส่วนตัว ครับผม เขามีเตือนตลอด อันนี้คืออะไร ระบบอาจซ่อนข้อความ บางรายการเช่นข้อความที่อ้างเป็นสแปม แชทสด ระบบแชทสดตั้งค่าแชทสด ปฏิบัติตามข้อเกณฑ์ชุมชน กำลังตั้งอยู่นะเป็นครั้งแรกนะไม่เคยเล่นนะ ก็อยากจะเล่นนะที คนไม่เคยเล่นก็อยากเล่นอันนี้สลับกล้อง และอันไหนเนี่ยคือ พอแล้วอ่ะไม่ถ่ายแล้ว เราจะทำยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาถ่ายใหม่ บันทึกไฮไลท์ ปิดไมโครโฟนโอ้ปิดทำไม ไม่มีอะไรแล้วครับผมอ่ะไว้แค่นี้แล้วกันวันนี้ แน่ใจนะว่าต้องการหยุดการ สตรีมครับผม ปึ้ง